แล้วก็เข้ามาเอาสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการปรับ อุณหภูมินะครับ ตรงนี้ ลำดับแรกนะครับ เราจะหลักการก็คือตั้ง ตั้งอุณหภูมิเริ่มต้นให้มากกว่าอุณหภูมิห้องอยู่สององศา แล้วก็ตั้งตอนดับอุณหภูมิที่ตอนดับให้ต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง หรือมากกว่าหนึ่งองศา นะครับอ่ะแปลว่า เดี๋ยวมาดูอ่ะคือหลักการตั้งก็คือไปที่เมนูเซตก่อนนะครับเมนูเซตตรงนี้ กดไปไปปุ๊บมันจะขึ้น พี โอ ศูนย์ ก็คือ อุณหภูมิเริ่มต้นที่จะให้เครื่องทำงานนะครับ เรากดไปที่อุณหภูมิ พี โอ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันกระพริบอย่างนี้ แล้วก็กดปุ่มลงตรงนี้นะฮะปุ่มลงลงตรงนี้ ให้ตั้งสามสิบห้าองศานะครับ อ่า อุณหภูมิที่ให้เริ่มทำงานก็คือเริ่มต้นที่สามสิบห้าองศาเนาะ จากนั้นอุณหภูมิที่จะให้หยุดทำงานนะครับ เรากดเซตอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เพิ่มตรงนี้ให้เลือก พี หนึ่ง นะครับเลือก พี หนึ่ง นะอย่างนี้นะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ กดเซตทีหนึ่งแล้วก็เลือก พี หนึ่ง แล้วก็เข้า setting อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าสู่ ให้กดเพิ่มลดตรงนี้นะฮะ ให้ตั้งอุณหภูมิที่ให้หยุดทำงานอยู่ที่ สามสิบสี่ องศานะครับ วิธีตั้งมีเท่านี้นะครับ อ่ะ โอเค สวัสดีครับ